นะครับ
ครับตอนนี้พระ อาจารย์
วันนี้วันเสาร์นะครับ
แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมก็ฉันเพล
อาจจะ เยอะหน่อยนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม
รับประทานอาหารกลางวันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เยอะก็ไม่ต้องห่วงนะครับสถานที่ปฏิบัติธรรม ทางวัดได้ จัดทำให้ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกก็ยังเล็กอยู่แต่ทีนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับได้ลานธรรมใหญ่ แล้วก็มอก็เพิ่มไปอีกแล้วนะครับจะรองรับญาติโยมได้นะครับสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมนะครับที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับนะ น่าจะจุได้ก็ร้อยกว่าคนนะอาจารย์เอาสองร้อยห้าสิบคนเข้าแล้วก็ยังพอเดินได้อยู่นะครับ อันนี้แค่สิบยี่สิบสามสิบคนก็ สบายนะครับ แล้วก็ขอ แจ้งในความไม่สะดวกตอนนี้อาจจะ ที่จอดรถจอดรานี่อาจจะ ติดขัดหน่อยเพราะ จะทำโรงนอนหญิงตรงนี้นะครับผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายอีกมาปฏิบัติธรรม นะครับเลย ต้อง สร้างโรงนอนไว้ให้นะครับ พอดีกำลังถมดิน เสร็จกำลังอาบน้ำอยู่นะครับแต่ ตรงนี้เป็นที่ทุ่งนาล้วนนะครับ เพิ่งสร้างได้ไม่นานนะครับเจ็ดแปดปีเนี่ยนะครับ สร้าง ทางก็ได้พอประพฤติปฏิบัติธรรมกันนะครับพอเป็นที่ สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับก็แจ้งให้ทราบสำหรับ ญาติโยมที่ไม่สะดวกนะครับอาจจะไม่สะดวกหลายอย่างนะครับแต่ว่าค่อยๆทำไป นะครับอันนี้ก็ บอกกล่าวไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ จะขออธิบายเรื่อง ญาติโยมที่จะมา ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับจะได้ เกิดความเข้าใจในการนำไปประพฤติการ ปฏิบัติธรรมจะได้ไม่ติดไม่ขัดนะครับแล้วผลที่ของการปฏิบัติธรรมมันจะได้สำลิดผลเห็นผล ดังนั้นแล้วท่านทั้งหลายนี่ต้อง มีพื้นฐาน ในการ ปฏิบัติธรรมก่อนนะครับคือจะถวายความรู้ให้นะครับพอเป็นแนวทาง เป็นเครื่องประกอบที่จะไปใช้ในการประพฤติการปฏิบัตินะครับท่านทั้งหลายก็เดิน หนึ่งชั่วโมงแล้วก็นั่งหนึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วนะครับบัลลังก์หนึ่ง นะครับซึ่งบางทีบางท่านยังไม่เป็นก็มีบางที แต่บางท่านเป็นแล้วก็มีนะครับนะซึ่งทางสำนักเรานะครับนะ ให้ผู้ปฏิบัติธรรมใหม่ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่สี่บัลลังก์นะครับส่วนผู้ที่โทนยานนี้ สามบัลลังก์นะครับบัลลังก์หนึ่งก็ เดินหนึ่งชั่วโมงนั่งหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ เป็นคอร์สหรือ หลักของการปฏิบัติธรรมนะครับ จะขออธิบายเรื่องการเดินจงกรมนิดนึงนะครับเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เกิดความเข้าใจในการเดินจงกรมนะครับ ทางเรานะครับสำนักเรามีหกระยะนะครับในการเดินจงกรมนะครับ เมื่อช่วงเช้านี้ท่านทั้งหลายก็เดินผ่านมาแล้วทั้งหกระยะนะครับแต่หัวใจหลักของการเดินจงกรมนี้มีอยู่สองอย่างเองนะครับสองอย่าง นะครับหนึ่งนะครับให้ท่านทั้งหลายนี่ช่วยกันออกเสียงเพราะ การออกเสียงในเวลาเดินจงกรมนี่เพราะ ให้ท่านทั้งหลายจะได้เป็นกันนะครับถ้าท่านทั้งหลายไม่ออกเสียงก็จะไม่เป็น ถ้าไม่เป็นแล้วไปเดินแล้วก็มันจะ คล่อมจังหวะนะครับดังนั้นแล้วการเดินจงกรมต้องใช้เสียง นะครับเป็นหมู่เป็นคณะนะครับดังนั้นแล้วถ้ามีหมู่มีคณะกำลัง ญาณกำลังสมาธิมันก็จะเกิดขึ้นจะช่วยดึง กันจะช่วยรั้งกันนะครับให้เกิดความพร้อมเพรียงให้เกิดความ เลื่อมใสศรัทธาขึ้นนะครับแก่ ญาติธรรมที่มาเห็นนะครับเออเรามีการเดินเป็นหมู่เป็นคณะนะครับจะได้เป็นไปพร้อมๆกันนะครับ คือหลักหัวใจหลักคือการออกเสียงนะครับนะครับแล้วก็ข้อที่สองนั่นคือ การกำหนดจิตของเรานี่ไว้ที่ปลายเท้านะครับพยายามกำหนดจิต ไว้ที่ปลายเท้าตอนเวลาเดินจงกรมนะครับเวลาเดิน
ตอนนี้ก็
วายางโน
ฟังพระอาจารย์เยา ท่านแสดง
สติหรือ จิตของเรา
หลักการปฏิบัติธรรมกันไปก่อนนะครับ
ให้อยู่ที่ปลายเท้ามันจะเคลื่อนไปตามปลายเท้าของเรานะครับสายางโนเนี่ย
อยู่ด้านหน้าเรานั่นก็คือ พวกของที่เรามาถวาย อันนี้คือ ปัจจัย นะครับสองหมื่นกว่าบาท
ให้กำหนดจิต วางจิตไว้ที่เท้าซ้ายแล้วก็เคลื่อนไป
ที่เราจะมาถวาย
นะครับ
ให้เป็น
ให้ทำแบบนั้น
ที่สร้างสถานปฏิบัติธรรมต่อไป
นะครับสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม นะครับ มีอยู่สองหลักช่วยกันออกเสียง
อันนี้ก็เป็นสังฆทานภัตตาหาร
แล้วก็กำหนดจิตไว้ที่ปลายเท้านะครับ เวลาเดินจงกรมนะนี่ อันนี้ก็สำหรับการเดินจงกรม แล้วก็เมื่อเดินครบหนึ่งชั่วโมงดีแล้วนะครับเวลานั่งทีนี้นะครับ กำหนดจิตเดินไปนั่งหนอแล้วก็กำหนดจิตอยู่นั่นแหละแล้วก็เดินไปนั่งที่อาสนะของเจ้าของ ทีนี้วิธีนั่งบางที บางท่านยังนั่งไม่เป็นนะครับบางทีโอ้โห นั่งในตัวงอจนถึงโอ้โห จะถึงพื้นแล้วหัวจะตำดินอยู่แล้วนะครับ อันนั้นใช้ไม่ได้นะครับสมาธิจะไม่ตั้งมั่น สำหรับ <coughs> ท่านทั้งหลาย ที่มาใหม่นะครับให้ดูพระพุทธรูปเป็นหลัก ในการนั่งสมาธิ หลังตรงคอตรงนะครับแล้วก็หลับตาตานี่ทอดมองข้างล่างนะครับอยู่ในอาการสำรวม ไม่สูงไปนะครับมันจะเมื่อยนะครับไม่ต่ำไปมันจะกดคอให้พอดีพอดีนะครับทีนี้นะครับเมื่อจัดรูปแบบร่างกายให้ถูกต้องแล้วนะครับเอาเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายวางไว้บนตักนะครับ ในการกำหนดทีนี้การกำหนดภาวนาและทีนี้นะครับเมื่อจัดรูป แบบร่างกายของเราดีแล้วนะครับทีนี้การกำหนดภาวนาหรือการ การบริกรรม กำหนดไว้ที่ศูนย์กลางกายของเรานะครับที่เหนือสะดือสองนิ้ว นะครับเหนือสะดือสองนิ้วใต้ลิ้นปี่ลงมา ดูอาการ ท้องพองท้องยุบนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ หายใจเข้าท้องจะพองขึ้นนะครับกำหนดว่าพองหนอ หายใจออกนะครับท้องจะยุบลง กำหนดว่ายุบหนอ นั่งหนอถูกหนอนะครับให้ทำอยู่อย่างนี้ในหนึ่งชั่วโมงดูอาการท้องพองท้องยุบกำหนดไปเรื่อยๆเป็นปกตินะครับอย่าไป ลากเสียงมากเกินไปให้เป็นธรรมชาติพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอพองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอ พองหนอยุบหนอนั่งหนอถูกหนอ นะครับทันใดที่เกิดความชำนิชำนาญแล้วกำหนดให้เล็กลง มันจะเร็วขึ้นถ้ากำหนดให้เล็กลงมันจะเร็วขึ้นมันจะต่อเนื่องขึ้น ในทางภาษาบาลีเรียกว่าสันตติมันจะสืบเนื่องกันตลอดมันไม่ขาดสายนะครับการปฏิบัติธรรมมันจะสภาวะญาณจะปรากฏชัดขึ้นเร็วขึ้นนะครับถ้าเราต่อเนื่องถ้าขาดขาดให้หายลืมบ้างไปคิดอย่างอื่นบ้างสมาธิ ก็ ไม่ต่อเนื่องญาณสภาวะญาณก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับชั้นใดถ้าเราบริกรรมต่อเนื่องไม่ขาดคำบริกรรมในหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวมีสภาวะญาณเกิดขึ้นเอ๊ะอาจารย์สภาวะญาณมันเป็นยังไง ฉันอยากรู้จักจังเลยนะครับมีอาการนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับบางทีบางท่านท้องจะหมุนก็มีนะครับมันเหมือนโยกก็มีมันจะแน่นหน้าอกนะครับแล้วก็ หายใจไม่ออกก็มีนะครับปวดขมับก็มี น้ำตาไหลพรากก็มีนะครับบางทีบางท่าน ร้องไห้ขึ้นมาก็มีนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้นอย่าไปทิ้งคำภาวนานะอย่าไปไหลตามอารมณ์สภาวะญาณนั้นนะครับให้รีบดึงสติกลับมาบริกรรมให้ได้ ให้เอาให้ผ่านไปให้ได้สภาวะตรงนี้เป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติใหม่บางทีบางท่าน เมื่อมันเป็นแล้วนี่แม่มันจะไปตามอารมณ์นั้นแหละนะครับเอ๊ะจะเป็นอะไรไม่บริกรรมดีกว่า นะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับถ้ามันเกิดบริกรรมให้ผ่านไปให้ได้ให้ข้ามไปให้ได้ นะครับมันเป็นเบื้อง ต้นของสภาวะญาณที่มันเกิดขึ้นในญาณสิบหกนะครับตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณจนถึงนู่นญาณสิบหกนู่นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับถ้ามันเกิดทุกคนมีญาณกันหมดทุกคนแต่ทำยังไงเนาะทำให้มันเกิดขึ้นมาให้ได้ทำยังไงเนาะทำให้มันติดเครื่องให้ได้อุปมาอุปไมยเหมือนเครื่องคูโบต้านี่นะครับนะ ถ้าเรา บริกรรมช้ามันก็ไม่ติดนะครับถ้าบริกรรมต่อเนื่องเร็วๆมันจะเออเครื่องมันจะเดินมันจะติดแล้วทีนี้ถ้ามันติดแล้วเมื่อไหร่นั่งดูก็ได้มันหมุนอยู่นั่นแหละมันทำงานของมันอยู่นั่นแหละนะครับ ชั้นใดก็ชั้นนั้นนะครับจิตสมาธิของเราก็เหมือนกันทำให้มันเกิดก่อนถ้ามันเกิดก่อนทีนี้เราจะไปใช้งานยังไงก็ แล้วแต่เรานะครับอันนี้เขาให้มันเกิดทำให้มันเกิดให้มันมีขึ้นก่อน เดี๋ยวเวลาเวลาใช้งานจะ บอกอีกทีนึงนะครับนะจะ ให้ไปเรียนตาทิพย์ก็ได้ถ้ามี ญาณแล้วนะครับนะตาเรียนอะไรก็ได้นะครับนะในวิชาสามปฏิสัมภิทาน ญาณเสียปัญญาหกก็ได้นะครับนะขอให้เราเกิดก่อนญาณของเราเกิดก่อนญาณตัวนี้แหละจะไปใช้งานเรื่องการสื่อสารกับคุณเทพคุณเทวดาคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะครับคุณดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็เพราะใช้ญาณนี่แหละนะครับทำยังไงเนาะญาณตัวนี้ให้เกิดขึ้นนะครับอาศัยการภาวนานี่แหละไม่ลดละประโยชน์พยายามอยู่นั่นแหละนะครับเอาให้ได้ นะครับเมื่อเราได้มาปฏิบัติแล้วนะครับเราอยากให้ได้กันทั่วหน้านะในช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงนะครับค่อย รวมกันที่ลานธรรมไป ร่วมกันฝึกปฏิบัติต่อนะครับส่วนผู้บำเพ็ญนะครับวันนี้ก็ทาสีให้เสร็จเลยนะครับแล้วก็จะได้ไปเตรียมมอนะครับขาดอีกสองสามมอนะครับยังไม่ได้ กางมุ้งกดไว้นะครับเดี๋ยวจะไปกางไว้นะครับวันนี้ญาติโยมมาเยอะก็ขอ อธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับนะจะได้ร่วมกันวันนี้ผู้พันยักษ์มาร่วมถวายปัจจัยมั้ย โอ้นานๆจะได้มาทีโอ้โห แม่เอา
พาคนมานั่ง
ได้ร่วมถวาย
พาพาคนมานั่งด้วย
พาคนมานั่งด้วยเออเนี่ยมานั่งด้วยเอานะครับดีแล้วนะครับเรา
พาสามคน
จะได้เป็นเนื้อนาบุญกับเขาได้สักทีนะครับนะ มา ช่วยกันนะครับเผยแพร่ประกาศ หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิปฏิบูชาพระเจ้าทรงสรรเสริญมากนะครับเอาถ้าพร้อมแล้วก็มาข้างหน้าด้วยเจ้าภาพ ที่จะถวาย
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวถือให้ไหม
ดี
ปัจจัย นะครับจะร่วมถวายร่วมถวายกันได้เข้ามาได้
ยกเข้ามาเอายกเข้ามาใกล้ๆยกเข้ามาใกล้ๆ
ถือพานเลยใครถือพานนั้น
มาถ่ายให้
ถือ
ถือให้อาจารย์
กล้องแล้วนะครับต้องมีคนถือกล้องด้วยนู่นชี้นำเนี่ยถือกล้อง อ่าจะได้ร่วมกัน ถวายอะไรจะร่วมถวายสร้างอะไร ทุกอย่างเนาะ
ค่ะร่วมบุญทุกอย่าง
ไปต้องถามวัตถุประสงค์ก่อน
ค่ะ ค่ะ ขอเชิญตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะ วะ โต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะ โม ภะ คะ วะ โต อะ ระ หะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ โส ทายะ
โสทายะ
มะอาโอ
มะอะอุ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายปัจจั
ขอน้อมถวายปัจจัย
ย ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ร่วมเป็นเจ้าภาพ
ร่วมสร้าง
ร่วมสร้าง
ร่วมถวาย
ร่วมถวาย
ทุกๆอย่าง
ทุกทุกอย่าง
พร้อมทั้งสัพพทานทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งสังฆทานทั้งหลายเหล่านี้
ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา
ถวายไว้ในพระพุทธศาสนา
เพื่อบูชา
เพื่อบูชา
คุณพระพุทธ
คุณพระพุ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณพระอรหันต์
คุณพระอรหันต์
คุณพระขีณาสพ
คุณพระขีณาสพ
คุณพระอริยเจ้า
คุณพระอริยเจ้า
คุณพระพรหม
คุณพระพรหม
คุณเทพ
คุณเทพ
คุณเทวดา
คุณเทวดา
คุณบิดา
คุณบิดา
คุณมารดา
คุณมารดา
คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
คุณสรรพคุณ
คุณสรรพคุณ
คุณครูสรรพคร
คุณครูสรรพคุณ
ู คุณสรรพวิชา
คุณสัพพวิชา
คุณสรรพทาน
คุณสัพพทาน
คุณสรรพวาน
คุณสัพพวาน
คุณสรรพยา
คุณสัพพยา
คุณสัพพบารมีทั้งหลาย
คุณสัพพบารมีทั้งหลาย
เพื่อเป็นบุญ
เพื่อเป็นบุญ
เป็นบารม
เป็นบารมี
ี ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย
ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย
ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีฐานกาย
มีฐานกาย
ฐานจิต
ฐานจิต
ฐานใจ
ฐานใจ
ฐานธาตุ
ฐานธาตุ
ฐานขันธ์
ฐานขันธ์
ฐานรูป
ฐานรูป
ฐานนาม
ฐานนาม
ฐานฐานะ
ฐานฐานะ
ฐานเศรษฐี
ฐานเศรษฐี
ฐานบารมีธรรม
ฐานบารมีธรรม
หนักแน่น
หนักแน่น
มั่นคง
มั่นคง
แข็งแรง
แข็งแรง
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
ไม่สั่นคลอน
ไม่สั่นคลอน
มีศีล
มีศีล
มีบารมี
มีบารมี
คุณธรรมที่ข้าพเจ้าได้มา
คุณธรรมที่ข้าพเจ้าได้มา
ขอให้เจริญงอกงาม
ขอให้เจริญงอกงาม
แผ่ซ่านเกรียงไกรไพศาล
แผ่ซ่านเกรียงไกรไพศาล
ไปท่วมท้นผืนปฐภ
ไปีท่วมท้นผืนปฐพี
ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
ขอให้มีสติปัญญาญาณ
ขอให้มีสติปัญญาญาณ
รู้แจ้งในสัจธรรม
รู้แจ้งในสัจธรรม
คำสั่งสอน
คำสั่งสอน
ขององค์สมเด
ข็ององค์สมเด็จ
จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตลอดไป
ตลอดไป
ขอให้รู้แจ้งแทงตลอด
ขอให้รู้แจ้งแทงตลอด
ในองค์คุณพระไตรลักษณ์
ในองค์คุณพระไตรลักษณ์
และคุณพระมังกา ย
และคุณพระม้างกาย
ขอให้ดวงหฤทัย
ขอให้ดวงหฤทัย
ในจิตในใจ
ในจิตในใจ
สว่างไสว
สว่างไสว
ไปทั่วผืนปฐพี
ไปทั่วผืนปฐพี
ขอให้มีหน้าที่การงานที่ด
ขอีให้มีหน้าที่การงานที่ดี
พร้อมทั้งอริยทรัพย์ภายนอก
พร้อมทั้งอริยทรัพย์ภายนอก
อริยทรัพย์ภายใน
อริยทรัพย์ภายใน
ทั้งในชาตินี
ทั้ง้ในชาตินี้
และชาติหน้า
และชาติหน้า
จนถึงความพ้นทุกข์
จนถึงความพ้นทุกข์
และหลุดพ้น
และหลุดพ้น
ตราบเท่าเข้าสู
ต่ราบเข้าเข้าสู่
มรรคผล
มรรคผล
พระนิพพาน
พระนิพพาน
ทั่วหน้ากัน
ทั่วหน้ากัน
ทุกองค์
ทุกคน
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 ด้วยเถ
ด้วยเถิด
ิด สาธุ
พร้อมจิตพร้อมใจเด้อข้างหลังร่วมอนุโมทนาด้วยกัน อ่าหนึ่งสองสามสา
สาธ
ธุ
ุ
อ่าวัตถุทานต่อเลยจ้ะทางนู้นจะมีใครแล้วดี ให้จิตใจจ้ะ
สา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพร้อมกันพร้อมเดี๋ยวพร้อมกัน ให้ยกด้วยกันก่อนยกเรียงพร้อมกันเออ เออ เออ เอาพร้อมยังพร้อมยัง เออบุญหนักตั้งใจ เอาเอามาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ถวายนี้ทางนี้เอา เอาพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสา
สาธุ
ธุ
นี้ โอเคตอนนี้ถวายแล้วนะเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้กรวดน้ำกันอีกทีนึงนะ ไปเอาเครื่องกรวดน้ำมา
เตรียมน้ำกรวดเด้อนะครับอนุโมทนาบุญนะครับท่านทั้งหลาย
เอาที่กรวดน้ำ
นะครับมาร่วมทำบุญทำทานด้วยมาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ
เอาหนึ่งอัน ที่กรวดน้ำ เอาจับไป
ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยก็ขอให้อริยทรัพย์เกิดขึ้นในจิตในใจ
จับไป
เกิดขึ้นในบุญบารมีของพวกเราทั้งหลายทั้งทางโลกและทางธรรมไม่มีที่สุดไม่มีประมาณด้วยกันทุกองค์ทุกคนด้วยเถิ
โอ้โห
ด
ละบุญเจ้าค่ะ
อืม
เจ้า
สาธุขอให้กุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้าได้มาถวายภัตตาหาร วัตถุปัจจัยแก่สำนักสงฆ์ สำนักเนื้อบุญแห่งนี้ขอบุญกุศลนี้จงประสบแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูอาจารย์ญาติพี่น้องสรรพทั้งหลาย
เมวะอิโต
ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่แห่งนี้
ทินังเป ทานังอุป
หลวงบรมครูปู่พุทธวัตรทั้งหมดขอทุกท่านอนุโมทนากุศลบุญนี้และขอจากนี้ไปขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ
กัปปติ อิ ชิตังปฏิตัง ตุมหัง คิปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสัง
อื
กัปปา
ม
จันโท ปนะ ระโส ยะถา มณิโช ติระโส ยะถา
อืม
วิ วา ชันตุสัพ พะ โร โค วิ นา ส ตุมา เท ภา วัต วันตา รา โย สุขี ติ หายุโก ภาวะ ภิวา ทานาสี เล สานิ จังวุ โน จัตตารโอ ธรรมา วา ทานเต อายุวันโน สุขัง ภา ลัง โส อัน ร นโต สุขิโต วิรุณ โห พุทธัสสะ สาเน อโร โค สุขิโต โห หิสหัสสะ เท หิยา เท ปิ สา ทาลา ทา สุขิตา วิรุณหา พุทธัสสะ สาเน อโร คา สุขิตา โห หิสหัสสะ เท หิยา เท ปิ เต อา ทาลา ทา สุขิตา วิรุณหา พุทธัสสะ สาเน อโร คา สุขิตา พุทธัสสะ สา เท หิยา เท
อืมสาธุจบแล้วนะโมทนาสาธุด้วยกันเนาะ